สวัสดีครับ มาพบกับครูหนุ่มอีกครั้งนะครับ วันนี้มี เอฟ ซี เนี่ยขอให้วาดรูปโคนันให้หน่อย ครูหนุ่มก็จัดให้เลยนะครับ เอาละเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยวงกลมนะครับ แล้วก็ขีดเส้นตรงลงมา ก็จะเป็นหน้าตรงนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของคางนะครับ ลากเส้นด้านข้างลงมาบรรจบกันที่คาง ก็จะได้โครงหน้าของโคนันนะครับ ซึ่งมีลักษณะกลมทีเดียว เส้นตรงกลางนะครับ ระหว่างหัวกับคางก็จะเป็นตานะครับ ตาขนาดใหญ่เลยนะครับ โคนันเนี่ย เป็นการ์ตูนที่มีตาขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็กลมโตมาก วงกลมที่ตา แล้วก็ทำประกายตาด้วยครับ ด้านบนตาก็เป็นคิ้ว คิ้วก็เหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ตาบน ตาล่าง แล้วก็วงกลมเป็นดวงตานะครับ หัดวาดวงกลมให้ชินเลยนะครับ วงกลมอีกวงหนึ่งเป็นประกาย แล้วก็ขีดเส้นนะครับ เติมจมูกเล็กๆ แล้วก็ปากยิ้ม ต่อมาทำหูนะครับ หูก็ใหญ่ๆหน่อยเนาะ หน้าตามุ่งมั่นทีเดียว โอเค ต่อไปทำผมนะครับ ทำผมเนี่ยก็สูงขึ้นไปเลยนะครับ สูงกว่าวงกลมที่เราวงไว้นะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของโคนันเลยครับ ทรงผมเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแหลมๆนะครับ วาดผมไล่ลงมาทีละเส้นเลยนะครับ ก็จะมีเส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็กนะครับ เส้นใหญ่อยู่ตรงกลางหน้าผาก แล้วก็เส้นเล็กไล่ลงมา จนถึงใบหูเลยนะครับ โอเค ต่อมาเนี่ย แล้วก็ทำผมที่ยื่นออกมาด้านข้างนะครับ ยื่นออกมาแหลมๆแบบนี้เลย เท่มากทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ออกแบบได้ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็อย่าลืมใส่แว่นให้โคนันนะครับ เป็นแว่นไฮเทคของของโคนันนะครับ ดูเท่ทีเดียว ทำแว่นสองอันให้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แว่นจะไม่ปิดดวงตานะครับ ครูแก้ตรงคางหน่อยนะครับ คางครูทำยื่นมากเกินไป ก็จะย่อให้มันเล็กลงนะครับ น่าจะได้ดูเป็นเด็กมากขึ้นนะ อืม พอใช้ได้ โอเค เสร็จสำหรับใบหน้านะครับ ต่อไปทำคอยื่นลงมาเล็กน้อย แล้วเราก็จะทำเสื้อกันนะครับ มาดูดีกว่าว่าครูจะร่างยังไง ตรงนี้คือส่วนของปกเสื้อ แล้วตรงนี้ก็คือหูกระต่ายนะครับ ครูกะช่วงไหล่นะครับ ให้มันสองข้างซ้ายขวาเท่ากัน แล้วก็ล่างเส้นลงมา ตอนนี้จะเห็นว่ามันเป็นเส้นตรงอยู่ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูจะใส่ริ้วผ้าทีหลังนะครับ ถ้าล่างเส้นไว้ก่อน เป็นเส้นตรงไว้ก่อนอย่างนี้ มันจะกะขนาดสัดส่วนได้ง่ายกว่านั่นเอง ครูเริ่มใส่รายละเอียดของชุดนะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดของเสื้อผ้าด้วย ประมาณนี้ เราสามารถล่างเส้นทับกันได้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็จะตัดเส้นดำทีหลังนั่นเอง ตรงนี้ตอนล่างเนี่ยผิดพลาดได้ไม่เป็นไรนะครับ เอาละครูเริ่มทำริ้วผ้าแล้วนะครับ ทำริ้วผ้าทับเส้นตรงที่เราล่างไว้ตอนแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ทำฟอร์มของผ้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำเสื้อเชิ้ตด้านใน ปกเสื้อ โอเค ร่างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเนี่ยครูจะตัดเส้นด้วยปากกานะครับ ปากกาพู่กันนั่นเอง ครูเนี่ยจะเริ่มจากตรงกลางภาพก่อนนะครับ ก็คือด้านหน้าคิ้วตา แล้วก็ไล่ออกมาด้านนอกนะครับ ตัดเส้นประกายดวงตา แล้วก็ด้านในของตานะครับ ถมดำไปเลย อีกข้างหนึ่งทำเช่นเดียวกันนะครับ จมูกนิดหน่อย ปากยิ้ม แล้วก็ตัดเส้นผมนะครับ อันนี้ครูเร่งเร็วแล้วนะ ก็ตอนตัดเส้นเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าปากกาเนี่ยลงไปแล้ว พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ เราต้องควบคุมน้ำหนักมือนะครับ อยากได้เส้นหนา ก็น้ำหนักมากหน่อย อยากได้เส้นเล็กก็กดเบาๆนะครับ แล้วก็ร่างชุดให้เสร็จทั้งตัวนะครับ โอเค เสร็จแล้วครูใช้ปากกาถมดำนะครับ ก็จะเห็นว่าหัวปากกาเนี่ยใหญ่ทีเดียว ซึ่งมันสามารถเก็บกักหมึกได้เยอะมากๆ ก็ถมลงไปเลยนะครับ ถมดำลงไปให้ทั่วเลย ทั่วผมเลยนะครับ ต่อไปครูใช้ปากกา ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ทำน้ำหนักเทา ตามซอกนะครับ ซอกหู จมูก แล้วก็คอนะครับ ทำตรงคอเนี่ยก็จะทำให้หน้าดูยื่นออกมาด้วยนะครับ เอ๊ะ แต่ดูไปแล้วนี่โคนันของครูเนี่ยดูเป็นเด็กร้ายๆนะครับ คงต้องปรับแก้ไขสักหน่อยนึง ครูก็ปรับแก้ด้วยการใช้ลิควิดนะครับ ใช้ลิควิดทำประกายตาของโคนันให้แวววับมากขึ้น อืม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ดูดีทีเดียว เอาละครับ เรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ